ประวัติศาสตร์ลับราชินีมองโกตอนที่1ข้อมูลที่หายไปณวันที่ไม่มีใครรู้ในตอนปลายศตวรรษที่ 13 มือที่ระบุไม่ได้ว่าใครเป็นคนงุ่มง่ามตัดข้อความบางส่วนออกจากบทสำคัญที่สุดทางการเมืองในพงศาวดารลับของมองโก ส่วนที่ถูกตัดออกไปนั้นคือบันทึกคำพูดของเจงกิสข่านในฤดูร้อนของปี 1206 ขณะประกาศตั้งอาณาจักรมองโกและกำหนดรูปแบบการปกครองที่มีอิทธิพลต่อโลก ตลอด 150 ปีถัดมาอาจเป็นด้วยความผิดพลาดหรือเพราะอาจมีเจตนาร้ายจึงยังมีข้อความประโยคหนึ่งหลงเหลือไว้ให้อ่านมีใจความว่า เราจงมอบรางวัลแก่บุตรหลานที่เป็นสตรีของเรา ซึ่งประโยคนี้บอกเป็นนัยให้รู้ว่าส่วนที่ถูกตัดออกไปนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไร ข้อความที่ปรากฏก่อนหน้านั้นระบุว่าเจงกิสข่านได้มอบหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินตำแหน่งดินแดนและข้าราชบริพารให้บุตรชายพี่น้องเพศชายตลอดจนลูกน้องตามความสามารถและผลงานที่มีส่วนในการเสริมสร้างอิทธิพลของตน แต่เมื่อมาถึงตอนที่ข้อความในหนังสือบอกว่าเจงกิสข่านประกาศชมเชยความสำเร็จและมอบรางวัลแก่บุตรสาวในที่ประชุมมือลึกลับนั้นกลับจัดการคำพูดของเจงกิสข่านให้หายไปจากบันทึกของเขา การตัดข้อความทิ้งหรือเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการคัดลอกข้อความที่ถูกเปลี่ยนแปลงใหม่โดยตั้งใจบันทึกเฉพาะประโยคสุดท้ายที่ว่านั้นลงไปอีกครั้งหรือบางทีผู้ที่ทำหน้าที่คัดลอกอาจจะเผลอเรอเขียนประโยคเดิมซ้ำลงไป หรือคนที่ลงมือตัดทอนข้อความอาจต้องการย้ำให้รู้ว่าส่วนที่ขาดหายไปนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไร หรือเป็นไปได้อีกเช่นกันค่ะว่าตั้งใจทิ้งปริศนาไว้ท้าทายให้คนรุ่นต่อๆไปมาขบคิดว่าอะไรกันแน่ที่ถูกตัดทิ้งไป พงศาวดารลับของมองโกเป็นมากกว่าประวัติศาสตร์ค่ะมันคือเอกสารบันทึกถ้อยคำที่เจงกิสข่านพูดตลอดทั้งชีวิตระหว่างการก่อตั้งชาติมองโกและบัญญัติกฎหมายพื้นฐานให้แก่ประชาชนของตน ตลอดจนกระจายอำนาจและแต่งตั้งคณะผู้บริหารขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่ต่างๆบันทึกฉบับนี้เสมือนหนึ่งประวัติชีวิตของชนเผ่าเผ่าหนึ่งรวมทั้งผู้นำเผ่าตลอดจนแหล่งรวบรวมเอกสารทางการหรือรัฐธรรมนูญของชาติที่เติบโตขึ้นมาในจักรวรรดิโลกเฉพาะสมาชิกสำคัญที่สุดของราชวงศ์เท่านั้นที่จะเข้าถึงเอกสารฉบับนี้ได้ และนั่นก็คือที่มาของชื่อบันทึกฉบับนี้นั่นเองค่ะ พงศาวดารลับทำให้เรารู้ลึกถึงทัศนะส่วนบุคคลของราชวงศ์ที่ปกครองอาณาจักรในขณะนั้นต่างจากบันทึกที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์ฉบับอื่นค่ะมีการบันทึกไว้อย่างละเอียดไม่ว่าจะเป็นบทสนทนาบนเตียงระหว่างสามีภรรยาปัญหาภายในครอบครัวที่เกิดขึ้นเป็นกิจวัตรตลอดจนกระทั่งประเด็นโต้แย้งเรื่องใครมีความสัมพันธ์ทางเพศกับใคร และการแสดงออกซึ่งความกลัวและความต้องการลึกๆในใจของบุคคลในครอบครัวที่ไม่รู้เลยว่าตนกำลังจะกลายเป็นตัวแสดงที่มีบทบาทสำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์โลก แถมยังมีการกล่าวถึงอุปนิสัยและเหตุการณ์หลายตอนแบบตรงไปตรงมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตวัยหนุ่มของเจงกิสข่าน บันทึกฉบับนี้ไม่ได้เขียนขึ้นด้วยน้ำมือของสมุนที่ชอบประจบสอพลอ แต่เป็นบันทึกของบุรุษนิรนามที่ตั้งใจจะรักษาข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับบุรุษผู้เก่งกล้าและจักรวรรดิที่เขาสร้างขึ้นเป็นสำคัญ อย่างไรก็ตามค่ะ นั่นไม่ได้หมายความว่าประวัติศาสตร์ฉบับนี้จะได้รับการเปิดเผยให้เป็นที่รับรู้ของคนทั่วไป อาจจะเรียกได้ว่านโยบายการปกครองของมองโกเป็นนโยบายลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะมีการเก็บบันทึกอย่างเป็นแก่นสารน้อยมากค่ะ ถึงจะมีมันก็คือบันทึกที่เขียนด้วยภาษามองโก ซึ่งเป็นภาษาที่ไม่อนุญาตให้เชลยในดินแดนที่ถูกพิชิต มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้เลย ขณะที่บรรดาข่านแห่งจักรวรรดิมองโก แจกจ่ายแก้วแหวนเงินทองและทรัพย์สมบัติ ชนิดที่ไม่เคยปรากฏหลักฐานว่าตระหนี่ถี่เหนียว แต่ทุกท่านกลับเก็บเอกสารทุกอย่างใส่กุญแจไว้ในท้องพระคลัง พร้อมกับวางยามเฝ้าระวังอย่างแน่นหนา ดังที่ราชิตอันดินผู้บันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ชาวเปอร์เซียคนหนึ่ง เขียนไว้ในสมัยศตวรรษที่ 13 ว่า จากรุ่นสู่รุ่น พวกเขาบันทึกข้อเท็จจริงจากประวัติศาสตร์ไว้ด้วยสำนวนของภาษามองโก โดยไม่มีการรวบรวมและเรียบเรียงให้เป็นระเบียบ บันทึกตอนแล้วตอนเล่ากระจัดกระจายอยู่ในท้องพระคลัง ซ่อนเร้นจากสายตาคนแปลกหน้าและผู้เชี่ยวชาญทั้งปวง ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เห็นหรือทำการศึกษาบันทึกเหล่านั้น เราจะเห็นได้ว่าความเร้นลับของบันทึกและการเก็บรักษาที่ยุ่งเหยิงขาดระเบียบนั้นเกิดขึ้นจากความตั้งใจของฝ่ายปกครองเองนั่นแหละค่ะ เมื่อบันทึกทางประวัติศาสตร์ทั้งหมดขาดความเป็นระเบียบเช่นนี้ ผู้ควบคุมดูแลเอกสารในท้องพระคลัง ก็สามารถเลือกหยิบเอาเอกสารเหล่านั้นไปซ่อน หรือเปิดเผยเฉพาะส่วนที่เป็นประเด็นสำคัญทางการเมืองในขณะนั้นได้โดยง่าย เมื่อผู้นำคนใดคิดจะทำลายชื่อเสียงของฝ่ายตรงข้าม หรืออยากหาเหตุลงโทษใครสักคน ก็จะมีหลักฐานบางอย่างที่สามารถดึงจากท้องพระคลังมาใช้ได้เสมอ การถือปฏิบัติตามแบบอย่างของเจงกิสข่านทำให้ผู้ปกครองมองโกในยุคแรกๆมองเห็นชัดว่าความรู้คืออาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของตน จึงถือปฏิบัติไม่ให้เกิดความรั่วไหลของข้อมูลเป็นสำคัญ เจงกิสข่านมีลูกชาย4คนที่ดีแต่หาความสำราญใส่ตัว ดื่มเหล้า มีฝีมือสู้รบในระดับปานกลาง และไม่ได้เก่งกาจเป็นพิเศษในเรื่องใดๆ แต่ทั้ง4ก็ยังมีชื่อเสียงปรากฏสืบมา ทั้งที่สร้างความเสียหายมากมายให้แก่จักรวรรดิของบิดา และแม้ว่าเจงกิสข่านจะมองเห็นว่าลูกสาวมีคุณสมบัติผู้นำที่เหนือกว่า และมอบดินแดนสำคัญของอาณาจักรให้อยู่ในมือพวกนาง แต่ปัจจุบันเรากลับไม่แน่ใจว่าเจงกิสข่านมีลูกสาวกี่คนกันแน่ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่นั้น ไม่มีใครปฏิเสธความสำคัญของพวกนางได้เลยค่ะ แต่เมื่อพ้นไปจากเวทีประวัติศาสตร์ก็ปิดประตูไล่หลัง และปล่อยให้ธุลีแห่งกาลเวลาหลายร้อยปี กลบร่องรอยของพวกนางจนหมด ชีวิตของราชินีมองโกเหล่านี้ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ ชีวิตของพวกนางนั้นยุ่งยากเกินกว่าจะทำความเข้าใจหรืออธิบายได้ จนดูเหมือนว่าการลบพวกนางทิ้งไปเสียเลย จะทำให้สะดวกใจมากกว่า ตามที่ปรากฏโดยทั่วไปในโลกนี้เนี่ยหากดูจากประวัติศาสตร์ราชวงศ์ที่ทรงอิทธิพลต่างๆเราจะเห็นว่ามีเรื่องราวของการพยายามแสวงหาอำนาจเหมือนกันหมดเลยค่ะ มีสิ่งที่บอกให้รู้ถึงความแตกต่างนั้นส่วนใหญ่จะเป็นจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆเฉพาะตัวอาหารการกินที่แตกต่างรสนิยมทางเพศที่แตกต่างความเชื่อทางจิตวิญญาณที่แตกต่างตลอดจนอุปนิสัยเบี่ยงเบนพิลึกพิลั่นอื่นๆ แต่ไม่มีใครเลยค่ะที่ต้องพบชะตากรรมคล้ายคลึงกับทายาทสตรีของเจงกิสข่าน บางคนได้รับการยกย่องเป็นวีรสตรีบางคนถูกตราหน้าว่าชั่วร้ายและส่วนมากถูกจัดว่าเป็นทั้งสองอย่างเช่นเดียวกับที่เคยมีปรากฏในทุกๆราชวงศ์ ราชิตอันดินเขียนไว้ว่ามีเรื่องเล่าขานมากมายเกี่ยวกับธิดาเหล่านี้แต่เรื่องราวเหล่านั้นกลับสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยเราอาจไม่มีวันได้พบเรื่องราวละเอียดเกี่ยวกับลูกสาวทั้ง7หรือ8คนของเจงกิสข่าน แต่เราสามารถปะติดปะต่อเรื่องราวส่วนใหญ่ในชีวิตของพวกนางได้ ตลอดหลายชั่วอายุคนในอดีตบางครั้งทายาทสตรีของเจงกิสข่านทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองเองและบางครั้งก็ต้องชิงอำนาจจากพี่น้องหรือญาติห่างๆที่เป็นผู้ชาย เพราะทั้งก่อนหน้าและหลังจากนั้นไม่เคยมีปรากฏว่าสตรีจะกุมอำนาจเหนือประชาชนมากมายขนาดนั้นและปกครองดินแดนมากแห่งเท่ากับสตรีเหล่านี้ ข้อมูลอ้างอิงเกี่ยวกับธิดาของเจงกิสข่านที่เราได้มานั้นเนี่ยน่าสับสนเป็นอย่างยิ่งในแง่ของชื่อแล้วก็ตำแหน่งค่ะโดยวิธีการสะกดตามการออกเสียงในภาษาต่างๆของผู้เขียนเรื่องราวของพวกนางแต่ละคนซึ่งมีทั้งจีนเปอร์เซียอาร์เมเนียรัสเซียเติร์กและอิตาลี ข้อมูลแต่ละแห่งระบุจำนวนลูกสาวของเจงกิสข่านไว้ต่างกันไป ในพงศาวดารลับบอกว่าเจงกิสข่านกับภรรยามีลูกเขย8คนในปีสำคัญคือปี 1206 และยังระบุด้วยว่าแต่ละคนนั้นเป็นผู้บัญชาการควบคุมทหารหลายพันกอง แต่รายชื่อลูกเขยนั้นยาวกว่ารายชื่อลูกสาวเหตุผลส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะมีการแต่งงานเกิดขึ้นมากกว่า1ครั้งและน่าจะเป็นไปได้ว่าญาติห่างๆพยายามยกสถานภาพของตนผ่านการแต่งงานเพื่อให้ปรากฏชื่อในบันทึกทางการว่าเป็นคนใกล้ชิดเจงกิสข่าน ตลอดหลายยุคสมัยนักประวัติศาสตร์และผู้ทรงคุณวุฒิมองโกค่อยๆตัดชื่อลูกสาวของเจงกิสข่านออกไปจากบันทึกของตนคนแล้วคนเล่า เมื่อมาถึงรุ่นของนักประวัติศาสตร์ชาวพุทธยุคศตวรรษที่ 17 ก็เหลือชื่อลูกสาวของเจงกิสข่านให้เป็นที่จดจำเพียงคนเดียวแต่แล้วชื่อของนางก็หายไปกับบันทึกเหตุการณ์ที่ถูกบิดเบือนในสมัยต่อมา ลูกสาว4คนของเจงกิสข่านได้เป็นราชินีปกครองดินแดนของตนเองและควบคุมกำลังทัพขนาดใหญ่อย่างน้อย1คนที่มีความรู้แต่อีกหลายคนให้การสนับสนุนทั้งผู้ทรงคุณวุฒิโรงเรียนและอนุเคราะห์การจัดพิมพ์หนังสือส่งเสริมศาสนาและตำราเรียน บางคนมีลูกขณะที่อีกหลายคนตายไปโดยปราศจากทายาท สำหรับลูกสาวคนสุดท้องที่ราชิตอันดินเขียนบอกไว้ว่าในจำนวนลูกสาวทั้งหมดนางเป็นคนที่เจงกิสข่านรักมากที่สุดถูกน้องชายทรยศฆ่าตายหลังจากบิดาเสียชีวิตไม่นานนัก เมื่ออยู่ในราชสำนัก สตรีสูงศักดิ์เหล่านี้จะสวมเครื่องประดับศีรษะที่สูงเลยใบหูขึ้นไปไม่น้อยกว่า2 ฟุตทำด้วยผ้าสักหลาดปักขนนกหรูหราอลังการ เพื่อจะได้ดูสูงตระหง่านกว่าคนรอบตัว และทำให้ตัวเองมีสง่าราศียามนั่งบนหลังม้า เมื่อมีโอกาสทำได้ พวกนางจะเลี้ยงลูกอย่างสงบ แต่เมื่อถึงคราวจำเป็น พวกนางก็สามารถสวมหมวกเหล็ก ถือคันธนูและลูกศรออกรบเพื่อปกป้องประเทศชาติ และครอบครัวของตน สตรีสูงศักดิ์ชาวมองโกขี่ม้าแข่งบัญชาการรบ นั่งเป็นตุลาการตัดสินความผิดร้ายแรง ปกครองดินแดนกว้างใหญ่ไพศาล และบางครั้งก็ลงสนามแข่งมวยปล้ำกับผู้ชายในที่สาธารณะ พวกนางทะนงตัวพอที่จะปฏิเสธไม่รับธรรมเนียมปฏิบัติของเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของสตรีในแดนอารยะ เช่นการสวมผ้าคลุมหน้า การมัดเท้า หรือการเก็บตัวอยู่อย่างสันโดษ บางคนยอมรับสามีที่ถูกจัดหามาให้ แต่อีกหลายคนเลือกสามีด้วยตัวเอง หรือปฏิเสธไม่ยอมมีสามีเลย พวกนางใช้ชีวิตอยู่ในกรอบแห่งกฎเกณฑ์ของสังคม เมื่อรู้สึกว่าเป็นเรื่องถูกต้อง และสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นใหม่เมื่อถึงคราวจำเป็น หากไม่มีลูกสาวของเจงกิสข่าน ก็คงไม่มีอาณาจักรมองโก เจงกิสข่านตระหนักถึงความจริงเรื่องนี้ตั้งแต่ก่อตั้งอาณาจักรขึ้นมาใหม่ๆ ท่านข่านรู้ดีว่าอาณาจักรกว้างใหญ่ไพศาลที่ท่านสร้างขึ้นนี้ไม่สามารถปกครองได้ด้วยบุคคลเพียงคนเดียว การจะให้อาณาจักรอยู่รอดได้นั้นจำเป็นต้องมีศูนย์กลางอำนาจหลายแห่ง ซึ่งมีบทบาทเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เมื่อไม่สามารถพึ่งพาลูกชายให้ปกป้องอาณาจักรที่ตนพิชิตมาได้ เจงกิสข่านจึงต้องหันไปพึ่งพาลูกสาวที่ปกครองดินแดนหลายแห่งตลอดเส้นทางสายไหม จากตอนเหนือของจีนไปจนถึงเอเชียกลางมากขึ้น แต่กระนั้นก็เถอะค่ะ บรรดาลูกสาวของเจงกิสข่านก็ถูกโจมตีแทบจะทันทีที่ท่านข่านสิ้นใจ เริ่มจากภรรยาของน้องชายท่านเป็นอันดับแรก สงครามที่เริ่มจากการห้ำหั่นกันเองระหว่างสตรีที่ทรงอำนาจ ลุกลามเป็นสงครามต่อต้านการครองอำนาจของผู้หญิง และในรุ่นต่อมาคือรุ่นหลานของสตรีเหล่านี้ และรุ่นหลานปู่หลานตาของเจงกิสข่าน ก็มีการโหมโจมตีระบบดุลอำนาจที่เจงกิสข่านทิ้งไว้ให้ รวมทั้งเลือดเนื้อเชื้อไขของลูกสาวของเจงกิสข่านหนักขึ้น ตลอดยุคที่มองโกเจริญรุ่งเรืองสูงสุดคือตั้งแต่ปี 1206 ถึง 1368 สตรีสูงศักดิ์แห่งตระกูลบริจินของเจงกิสข่านได้ยืนหยัดต่อต้านการรวบอำนาจของเครือญาติฝ่ายชายอย่างแข็งขันขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะสตรีเหล่านี้เท่านั้นค่ะที่ลงมือปกป้องดินแดนของตนจากการพยายามยึดครองของคนนอก แต่แม้เมื่อบางคนต้องพบกับความตายอย่างสยดสยองน่ากลัว ลูกสาวและหลานสาวของพวกนางก็ยังสู้ต่อไป เพื่อปกป้องมรดกที่เจงกิสข่านมอบไว้ให้พวกตน เมื่อสตรีสูงศักดิ์เหล่านี้ถูกลดบทบาทและถูกขจัดแทบหมดสิ้นในเวลาต่อมา จักรวรรดิมองโกก็ถึงการสั่นคลอนพังคลืนและล่มสลาย ในปี 1368 ชาวมองโกเสียดินแดนและถอยร่นกลับไปยังถิ่นเดิม ในที่ราบกว้างใหญ่ด้วยความอัปยศและเริ่มสู้รบกันเองอย่างเหี้ยมโหดยิ่งกว่าครั้งใด การทะเลาะวิวาทความร้าวฉานและการยกกำลังเข้าจู่โจมกันนี้กินเวลาตลอด100 ปีต่อมา จนกระทั่งราชินีองค์ใหม่ปรากฏขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ประมาณปี 1470 ราชินีมันดูไฮผู้ปราดเปรื่องคว้าธงมองโกที่ถูกเหยียบย่ำจนฝุ่นขึ้นมือและลงมือปลุกจิตสำนึกที่ลืมเลือนของชาวมองโกให้กลับคืนมา นางทำให้ประเทศมองโกกลับมาเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกครั้งก่อตั้งรัฐบาลขึ้นมาใหม่จากนั้นก็เลือนหายไปท่ามกลางหมอกหม่นมัวจากการขาดความเอาใจใส่ คำพูดและเอกสารสามารถสะท้อนให้เห็นความจริงได้เพียงรางเรือนประหนึ่งรูปเงากลางแสงจากกองไฟในยามค่ำคืนหรือเค้าโครงของภูผาเมื่อมองผ่านสายหมอก แต่เค้าโครงที่เห็นเพียงเท่านั้นเป็นแค่พื้นฐานไม่เพียงพอที่เราจะมองเห็นรายละเอียดทั้งหมดได้ค่ะ คำพูดอาจจะถูกดัดแปลงหรือตัดทอนแต่ความจริงที่เกิดขึ้นนั้นยังคงอยู่แม้ว่าจะไม่มีการจดบันทึกไว้เป็นอย่างดีก็ตาม แม้ว่าความจริงอาจจะถูกลืมหรืออยู่ผิดที่ผิดทางหรือสูญหายแต่ไม่มีวันที่มันจะถูกทำลายไม่เหลือซากด้วยน้ำมือของมนุษย์ คำพูดอาจถูกลบทิ้งเอกสารอาจถูกตัดทอน หรือชื่อของใครบางคนอาจถูกสกัดออกไป แต่การกระทำเหล่านั้นเพียงแค่ทำให้ความทรงจำบิดเบือนไปเท่านั้นค่ะเป็นการทำลายหลักฐานแต่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้การตัดทอนเอกสารยังคงทิ้งร่องรอยให้เห็นเค้าโครงของส่วนที่หายไป เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็จะต้องมีหลักฐานหลงเหลืออยู่ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ผืนดินจดจำทุกสิ่งได้เสมอความจริงจะต้องเผยตัวออกมาณที่ใดที่หนึ่งระหว่างรอเวลาให้สายลมผ่านพัด หอบเอาทรายพ้นไปจากจุดที่กลบฝังมันไว้ เถ้าถ่านเพียงน้อยนิดที่เกลื่อนกระจายบอกให้รู้ว่าเคยมีคนก่อกองไฟตรงนี้เมื่อนานมาแล้ว แม้แต่รอยเท้าบางๆก็ยังปรากฏชัดบนพื้นโคลนที่แข็งตัวเมื่อเวลาล่วงผ่านไปนับล้านปี เป็นเสมือนการจดบันทึกอย่างถาวรว่าเคยมีการเคลื่อนผ่านจุดนี้ไป โลกจดจำทุกอย่างได้หลังจากที่มนุษย์ลืมเรื่องเหล่านั้นไปนานแล้ว ยากที่เราจะได้พบกับสิ่งที่ไม่ได้ตามหาทันทีที่เราเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับราชินีที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้เราจะรู้ทันทีว่าประวัติศาสตร์ส่วนมากไม่ได้ซ่อนเร้นอยู่ในที่ลึกลับอะไรเลยค่ะมันเพียงแต่ถูกละเลยเท่านั้นเศษเสี้ยวของหลักฐานเกี่ยวกับสตรีชั้นสูงเหล่านี้ยังคงพบได้จากรายงานด้านการทูตของราชสำนักจีน จากจดหมายที่ส่งไปถึงนครวาติกัน จากประวัติศาสตร์สง่างามของมุสลิม จากบันทึกเหตุการณ์ในอดีตของชาวอาร์เมเนีย จากบันทึกของพ่อค้าเช่นมาโคโปโล และจากสิ่งที่ถูกสลักไว้ในเนื้อหินตามวัดของลัทธิเต๋าและขงจื้อ เมื่อรู้ว่ากำลังหาอะไรเราก็ได้พบราชินีมองโกจากบทกวีของซอเซอร์ค่ะ ซึ่งซอเซอร์ก็คือนักกวีสมัยกลางชาวอังกฤษนั่นเองค่ะจากบทเพลงของปุชชินี ปุชชินีก็คือคีตกวีชาวอิตาลี จากภาพเขียนประกอบต้นฉบับของชาวมองโกและจากภาพวาดบนผ้าไหมทังก้าที่แขวนอยู่ในอารามทิเบต ราชินีเหล่านั้นยังอยู่ที่นั่นให้เราได้เห็นอีกครั้งหลังจากที่รอมาตลอด 800 ปี เอาล่ะค่ะทุกคนคะเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรแบมอยากให้ทุกคนรอฟังในคลิปหน้านะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปประวัติศาสตร์แนวนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแบมด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนแบมและรับฟังจนจบแบมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ